ขอเสียงตบมือให้กับน้องๆค่ะ ค่ะ ก็เป็นการแสดงนะคะ จากชาวไทยภูเขาเขากะเหรี่ยงหมู่ 3นะคะบ้านป่าละอูค่ะ
ครับ ในความหมายของมันก็คือ เขาถือว่าเป็นชนเผ่า
ห้วยสัตว์ใหญ่ มีพื้นที่ 297 ตารางกิโลเมตร หรือ 185,600 หวาน และเป็นติดอันดับ1ใน 5 ของทุเรียนที่อร่อยที่สุด มีกล้วยหอมกะเหรี่ยง สับปะรดหวานฉีกตา ลองกอง เงาะมัง
และผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือ เพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านรองผู้ว่าราชการ ท่านนายอำเภอหัวหินพร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการและก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จะได้ยินคำนี้ของผมตลอดว่าผมมีชาติเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมีชาติเดียว สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นความผูกพัน ผมจะรักษาไว้จนกระทั่ง วันสุดท้ายของชีวิตผม นะครับ ห้วยสัตว์ใหญ่
3 2 1 ขอเสียงตบมือค่ะ
ครับ ครับ ของดีป่าละอูเรา นะครับ ก็จะอนุ ณบัดนี้ครับ ปรบมือครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์เปิดเป็นทางการนะครับ มหกรรม ผลไม้ และของดีป่าละอูครับ ทุเรียน ของป่าละอูเอาไว้นะครับ เดี๋ยวด้านบนนี้เราจะมีทุเรียนป่าละอูแท้ๆแจกทุกคนพร้อม
กะเหรี่ยง มีบ่อมรกต ปูเจ็ดสี ไก่ป่า ผีเสื้อ ฝูงลิง แสมป่า นกเงือก คู่รักเดียวใจเดียว
นะครับที่ ทั้งเป็นผู้ประสานและก็สนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้
ประชาชนชาวห้วยสัตว์ใหญ่ของเรานั้น มีการเดินทาง
อำนาจในการต่อรองในการที่จะซื้อปุ๋ยแม่ปุ๋ยตัวอื่นจากต่างประเทศครับ
ท่านคะพูดถึงระบบตรวจสอบย้อนกลับของทุเรียนหน่อยค่ะว่ามันจะส่งเสริมทำให้ทุเรียนเรามีคุณภาพแล้วก็ราคาดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
เดี๋ยวนี้ผมเรียนนะครับว่าเรามีระบบตรวจสอบย้อนกลับทุกที่ทุกอย่างทุกสินค้าทุกตัว เพราะมันเป็นการรับประกันให้กับผู้บริโภคว่าท่านจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพไม่โดนย้อมแมวขายนะและเราก็ตรวจเข้มงวด ผมเรียนเลยครับว่าโดยเฉพาะยิ่งเรื่องทุเรียนมันเป็นพืชเศรษฐกิจหลักแล้วตอนนี้ มูลค่าปี100,000 กว่าล้านเนี่ยเข้าประเทศไทยผมเชื่อว่า ปีหรือ2 ปีไม่เกิน2 ปี จะเป็นสินค้าเกษตรที่ส่งออกมีมูลค่าสูงที่สุดในกลุ่มสินค้าเกษตรด้วยกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักษาคุณภาพแล้วก็มีมาตรการที่เด็ดขาด ในการที่จะกำกับดูแลตรงนี้นะขอให้เชื่อมั่นนะครับเป็นนโยบายเลยผมบอกแล้วว่าถ้า มีทุเรียนด้อยคุณภาพ ไป